เออสวยโอ้โหพันสอง มาอีก เริ่มมาโอ้โหรางวัลรวมสองพันน่ะ แต่ทิ้งสองพันนะพี่ขออีกทิ้ง ขออีกทิ้ง โอ้โหสองร้อยดอกสองร้อยไหลไหม ไม่ไหล อีกทิ้ง อีกทิ้ง ขอไหลหน่อยขอ
ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกับเฮียมันปั่นสล็อตนะ กับเกมใหม่ของเรานะฮาวาเอียนทิกิ มาดิ เออไม่รู้ฟีเจอร์อะไรเหมือนกันนะมานี้เดี๋ยวรอเสียงเกมนิดนึง โอเค มาดิโอ้ยอะไรนะเนี่ย ขออนุญาตดูอันนี้ก่อนนะ อืมของแรงของแรงกากกากกากโอเค พูดพร่ำทำเพลงครับเรามีห้าร้อยบาทเออจะออกมากดปิดดี ไปครับ เบ็ดเจ็ดลูกรัก เปิดปิดเทอร์โบก่อนนะ อ่าไป auto สิบหมุนล้างหน้าฮึบ แตบแตบ แตบ มาแล้วครับ มาไหม โอ้โหนิ่งพี่เอ้ยมาเริ่มมาเริ่มคืน ขอดีๆสวยๆเบาไป เอาดิ เอาดิ โอ้โห ปล่อยจมนะพี่มันปล่อยจมนะอืออุ้ยเข้าแล้วเริ่มเข้ายังไงโอ้โหสวยสวยดิ เอาดีโอ้โหวายหกตัว โอ้โหนี่ก็ต่อเท่าไหร่ร้อยหกสิบสี่ ไม้นี้อย่างคุ้มเป็นไงล่ะได้มาแล้วร้อยหนึ่ง เพิ่ม bet ดีกว่านะไป bet สิบ อืมไป auto หน่อย ขี้เกียจกด วายสองตัววายมาอีกเสือมาอีกสองหกคูณสี่ เอาดิมาอีกหก เน้นๆพี่ bet สิบเน้นๆ bet สิบเน้นๆเป็นไงล่ะแค่สองไม้ก็สองร้อยอ่ะ bet สิบของจริงว่ะ bet สิบของจริงว่ะ scatter เอ้ยเข้าเหรอเข้าเหรอโอ้โหสามตัวเกมนี้สามตัวเท่านั้นนะพี่ไม่อยากตามตามกันมาแล้วในคอมเมนต์เลย ปักหมุดไว้รอเลยพี่มาดิ ของฟรีได้เท่าไหร่ของฟรีได้เท่าไหร่ ไงเออ เออ สวยสวยค่อยๆต่อค่อยๆต่ออ้าวเงียบเลยนะ เหลือหมุนอีกเยอะครับเหลือหมุนเยอะเอาดิ จังหวะนี้ เออวายสามตัวมาอีกยังไงแป๊บสี่ห้าห้าตัวเลยนะโอ้โหจังหวะนี้มาเพิ่มมาเพิ่ม แก้วแก้วโอ้โหสองร้อยแปดสิบ เข้าฟรีนี่ของจริง เบ็ดสิบเข้าฟรีนะพี่ดูดิ เอาดิ ไม่ตามไหวหรอรู้จักมักจุ้งอ่ะรู้จักมักจุ้งอีก ดอกสองร้อยครับดอกสองร้อย สี่สามศูนย์แก้ว เอาดิ ไปต่อ ยังไงยังไง ขอแรงกว่านี้ ขอแรงกว่านี้ เออ ต้องแถวหน้าแล้วโอ้โหหาย สวยหกสิบ ได้ไหมได้เพิ่มไหม ยังไงยังไง ปล่อยจมนะพี่ฟรีทิ้งฟรีขว้างนะ สองดอกสามดอกนี้ว่าไงไม่มา รางวัลรวมเท่าไหร่ครับแปดร้อยห้าสิบแปดบาทดูดิของฟรีอะพี่ไปหมุนข้างนอกต่อ ฟรียาวนะฟรียาวไปเลยนะเมื่อกี้ สุดท้าย ไหลไหม ไม่ไหลครับ เบ็ดสูงส่งท้ายหน่อยดีกว่าวะ เบ็ดร้อยไป แตบ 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 กว่าจะมา กว่าจะมาเออ เออสวยโอ้โหพันสอง มาอีก เริ่มมาโอ้โหรางวัลรวมสองพันน่ะ แต่ทิ้งสองพันนะพี่ขออีกที ขออีกที โอ้โหสองร้อยดอกสองร้อยไหลไหม ไม่ไหล อีกที อีกที ขอไหลหน่อยขอไหลหน่อย อึ๊บเออ ไหลก็ทิ้งเออ เออโอ้โหไหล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 แบบนี้มันไหล ห้าพันเก้าโอเค ต้อง bet ร้อยนะ bet เบาไม่ไหวนะพี่ต้อง bet ร้อยเท่านั้นนะเป็นไงล่ะเกือบหมื่น วันนี้ได้ถอนเลยได้เลิกเลยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะพี่ โชคดีจุ๊บๆ